สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับ ใส่โปรแกรม ความคิดใส่โปรแกรม ชีวิตใหม่ โปรแกรมตอนเช้า โปรแกรมตอนเย็น โปรแกรมตลอดเวลาฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้าน ใครมั่งคะ ที่โปรแกรมแบบนั้น แล้วนานเท่าไหร่แล้ว ที่คุณโปรแกรม จิตใต้สำนึกใหม่ พี่วีคนหนึ่งค่ะ รู้เรื่องกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะ เรียนรู้การเข้ามาอยู่ใน spiritual ของพี่วีนี้ เรื่องของจิตวิญญาณเนี่ยค่ะ พี่วีเริ่มต้นที่การ รู้จักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลก่อนค่ะ ได้รู้จักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลกับดรเวงไดเยอร์ ถ้าใครรู้จักนะ เขาเป็นปรมาจารย์ของกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเลย แต่ ตรงนี้จะไม่ได้เล่าถึงครูบาอาจารย์ทั้งหลาย แต่จะมาบอกว่าทำไม บางคนใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลแล้วได้ผล แล้วทำไมบางคนใช้ไม่ได้ผล พอพี่วีได้มาเรียนรู้เรื่องของการ healing การ heal ที่มาเป็น healer ได้รู้เลยค่ะว่า สิ่งที่เราไม่สามารถดึงดูดสิ่งที่ตัวเองโปรแกรมพวกนี้ ได้ผลสำเร็จอย่างที่เรา ตั้งใจไว้สปื๊ดสปาร์ตทันทีทันใดพวกนี้ค่ะ มันเป็นเพราะอะไร ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับ เรื่องของเป็น healer แก้ปมปัญหาเยียวยาในวัยเด็กของเรารู้เลยค่ะว่า เด็กน้อยของเราเนี่ยค่ะ เขายังมีปม เด็กน้อยคือจิตใต้สำนึกของเราค่ะ เขาจะมากับเราตอนที่เราเกิดและจะอยู่ในวัยของก่อนที่จะไปโรงเรียนค่ะ เด็กน้อยช่วงนี้ค่ะ เขาจะเป็นจิตบริสุทธิ์ จิตใต้สำนึก หรือจิตที่สามารถควบคุม ถ้าคนเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล คุณจะรู้เลยว่าจิตใต้สำนึก เราจะโดน เราจะได้รู้เรื่องของจิตใต้สำนึก ที่เป็นภูเขาอยู่ข้างบน ค่ะ ที่ครูบาอาจารย์จะชอบ ชอบ ให้เรา ภูเขา ภูเขาน้ำแข็งค่ะ แล้วก็ ให้เราเห็นเฉพาะแค่ข้างบน เราจะเห็นแค่นี้ค่ะ ภูเขาน้ำแข็ง แต่ ข้างล่างเนี้ย ใหญ่มาก ซึ่งถ้าเรารู้จัก ภาพยนตร์ไททานิก ภาพยนตร์ไททานิกค่ะ มาชนภูเขาน้ำแข็งที่มองไม่เห็นอยู่ใต้น้ำเนี่ยค่ะ แล้วก็ จมลงไปใต้มหาสมุทร ภูเขาน้ำแข็งใต้มหาสมุทรเนี่ยค่ะ คือจิตใต้สำนึกของเรา หรือ จิตดั้งเดิมธาตุแท้ของเรา ตอนที่เราตอนที่เราก่อนจะมาเกิด แล้วก็มาเกิดในท้องแม่ แล้วเรา เรียนรู้ใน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 ครอบครัวในคนที่ดูแลเราจนกว่าก่อนที่เราจะ ไปโรงเรียน จิตตรงนี้ค่ะ สำคัญมากๆจิตของเราตรงนี้สำคัญมากเรา ส่วนมากจะนึกถึงแค่ตรงนี้มองเห็นแค่จุดบนนี้ค่ะ แต่จริงๆแล้ววันนี้จะมาขยายค่ะเนื่องจากได้ มารู้เรื่องเกี่ยวกับการ healing แล้ว healing แล้ว เรารู้เลยว่าอ๋อจิตของวัยเด็กของเราเนี่ยสำคัญมากเลย เขากำอารมณ์ความรู้สึกเหล่านั้นค่ะ ไว้ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกเสียใจเศร้าใจหรือน้อยใจ เขากำไว้อย่างแน่นเลยเพื่อที่ เขาเนี่ยกำสามารถกำหนดชีวิตของเราได้เลยถ้าคุณไม่สามถ้าคุณไม่ฮิวเข้าไปเยียวยาและแก้ปมเปิดปมตัวนั้นค่ะชีวิตของเราก็จะเป็นแบบคล้ายๆกันเลย แต่คุณรู้ไหมคะว่า เราสามารถไปแก้ปมตรงนั้นได้โดยการใช้การทรานการ เข้าไป ทำคล้ายๆกับจิตใต้สำนึกของเราเข้าไปแก้จุดๆนั้นซึ่งเมื่อเราได้แก้แล้วค่ะ เราใส่พลังความรักใส่โปรแกรมใหม่ได้ ถ้าพูดอีกแบบหนึ่งให้มองเห็นได้ชัดก็คือเราจะทำความสะอาดบ้านของเรา ไม่ได้เลยถ้าเราไม่เก็บขยะ ต่างๆถ้าเราไม่ไปเคลียร์ สิ่งที่เคยอยู่ในบ้านเอาออกก่อนแล้วเราถึง เอาสิ่งใหม่ๆเข้าไป ก็เหมือนกัน เราจะโปรแกรมจิตอย่างเดียวก็ซื้อแต่เฟอร์นิเจอร์มาใส่ซื้อแต่เฟอร์นิเจอร์สวยขนาดไหนมันก็สวยแต่วันแรกค่ะแล้วมันก็ยังเป็น ขยะ มันก็หมักหมมอยู่ที่เดิม ถ้ามองให้เห็นชัดขนาดนั้นอีกก็คือ เราสวยแต่หน้าค่ะแต่เราไม่ได้อาบน้ำนี่คือสิ่งที่ การไปเยียวยาคือเราไปอาบน้ำให้จิตใต้สำนึกของเราค่ะไปล้างทำความสะอาดแล้วเราค่อยแต่งหน้าทาตาให้สวยงามให้สดใส แล้วชีวิตเราก็จะเริ่มดีขึ้นใส่โปรแกรมอะไรมาก็เข้าใส่ความรู้สึกอะไรมาก็เข้าและปมของเด็กน้อยเนี่ยค่ะคือตัวกำหนดของเราเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหนก็แล้วแต่ พี่วีได้เคส healing ไปพี่วีได้เข้ามารู้เลยว่า มันใช่เลยสิ่งที่ครูบาอาจารย์บอกสิ่งที่เราเคยโปรแกรมไม่เข้ามาในหัวของเราอ่ะมันอยู่แต่ข้างบนเท่านั้นแต่มันไม่ได้เข้าลึก มันไม่ได้เข้าลึกถึง ปมข้างในของเด็กน้อยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยค่ะ เด็กน้อยเขาจะไม่เปิดให้เราเข้าไปง่ายๆจนกว่าที่เราจะอนุญาตและเข้าไปน้อมตัวน้อมความรู้สึกพวกนี้ค่ะเข้าไปซึ่งพี่วีเห็นแล้วได้แก้ไข ได้ช่วย การเยียวยาได้มาเรียนรู้ตรงนี้เห็นแท้จริงแท้แน่นอนเลยว่าเพราะเหตุนี้นี่เองเราถึง ไม่สามารถ โปรแกรมจิตแล้วได้ผลสำเร็จก็เพราะว่าบ้านของเรายังสกปรกอยู่ ตอนนี้พี่วีรู้เรื่องนี้แล้วใครอยากจะไปทำความสะอาด บ้านหรือจิตใต้สำนึกของคุณให้เด็กน้อยของคุณเนี่ยเขาเปิดรับพลังงานซึ่งช่วงนี้กำลังพลังงานดีมากๆยินดีเลยค่ะเรามาร่วมกันค่ะซึ่งพี่วีบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่พีคของพลังงานที่เราสามารถจะไปแก้ไขใน การใช้เรื่องของจิตวิญญาณเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และ พลังงานของเบื้องบนเนี่ยค่ะลงมาช่วยเราอย่างเต็มที่ วันนี้มาแบ่งปันและขยายแค่นี้ค่ะพี่วีจะลงและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆมากขึ้นมีความสุขค่ะที่ได้ช่วยเหลือคนและมีความสุขที่เราเนี่ยยิ่งรู้จุดตรงนี้ค่ะ เราสนุกกับการมาทำภารกิจนี้มากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ